โมกันแน่
ก็เป็นไปตามที่เขาพูดแหละค่ะเพจ Melon Official ที่มีคนตาม1.4 ล้านกว่าๆนะคะ ก็คนนี้เป็นคน ทำขึ้นมาใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นใคร
ถ้าพี่ถามแล้วพี่หนูพอตอบได้เนาะแสดงว่าน้องโมรู้ว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะ รู้ค่ะ
แล้วได้บอกเรื่องนี้กับตำรวจหรือใครไหมคะ
ถ้าในทางตำรวจไซเบอร์ซึ่งมันต้องมีผู้เสียหายใช่ไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้ไม่มีผู้เสียหายทางตำรวจไซเบอร์ก็ทำอะไรไม่ได้ ตามกฎหมาย
แต่ว่า
อันนี้ที่โมทราบมา
ถ้าหนูรู้หนูได้บอกเขาไหมว่าให้หยุด
เราก็มีการบอกแล้วนะคะว่าบางอย่างขอให้หยุดบางอย่างขอให้อย่าปล่อยได้ไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ มีการพูดคุยกันค่ะแต่ก็ นั่นแหละค่ะพี่
ขอคำถามเดียว
เนี่ยเดี๋ยวหนูโดนด่าอีกหนูพูดไม่หมดเห็นไหม
ไม่ขอคำถามเดียวว่าอยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคะ
อยู่เมืองไทยไหมคะโม
อะไรนะคะ
อยู่เมืองไทยหรือเมืองนอกคนที่ทำ
คนที่ทำอะค่ะคนที่ทำอะค่ะ
ตอบไม่ได้อะขอโทษค่ะหนูขอโทษ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
และส่วนตัวโมเองโมเชื่อว่าเขามาช่วยหรือเขามาปัด
แล้ว
ถามว่า ถ้าจะปั่นเพื่อให้เรื่องไม่เงียบก็เราก็ปล่อยให้เขาทำแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะปั่นแล้วพี่เราเสียหายเราก็มีการขอไว้ว่าเราไม่อยากให้พี่เราเสียหายถ้าเขาจะปล่อยออกมาเพื่อหาความจริงก็ขอให้มันเป็นหลักฐานจริงๆที่มาจากเครื่องพี่เราจริงๆซึ่ง หนูมีการเอาอีกไลน์หนึ่งเพื่อ add ไลน์หนูมาแล้วหนูก็ขอดูเครื่องแล้วจริงๆขอดูอัลบั้มต่างๆรูปภาพต่างๆหนูขอดูทั้งหมดแล้วค่ะ
แล้วกับภาพ
เรากังวลเรื่อง
ล่าสุดอะจ๊ะที่ว่าเหมือนแบบว่าภาพที่ไม่ดีที่ส่งไปหากติก
ไปที่เป็นข่าวอะค่ะ
ก็หลังจากที่ส่งให้พี่ติ๊กก็คือหนูเนี่ยแหละค่ะ
หนูก็ได้เห็นภาพนั้นเหรอ
ก็หลังจากที่โทรหาพี่ติ๊กก็คือโทรมาหาหนูไง
อ๋อโทรถัดมา
แต่จริงๆเขาชี้แจงในเพจด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เป็นเขาที่ปล่อยรูปที่โมได้เห็น
เมื่อวานเขาโทรมาตอนประมาณบ่าย
ถัด
2:39ค่ะ
ถัดจากพี่ติ๊กเลย
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลเรื่องภาพไหมคะ
วิดีโอคอลมาค่ะ
เป็นลักษณะเดียวกันไหมคะโม
เรา
ของพี่ติ๊กเป็นภาพนิ่งปะคะ
เขาบอกเป็นคลิป
เป็นคลิป
เคลื่อนไหว
เป็นคลิปค่ะ
โมกังวลเรื่องนี้ไหมว่ามันจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมกว่านี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
เราขอเขาแล้วค่ะขอแล้วแล้วก็มีการตกลงกันแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราเชื่อใจเขาได้ใช่ไหมว่าเขาจะไม่เราจะเขาจะ ทำตามที่
ตอนนี้มันเชื่อใจใครไม่ได้หรอกอันเนี้ยหนูยอมรับ
อืม
แต่ว่า เราก็ทำเท่าที่เราทำได้อะค่ะ
โมถ้าหลังจากนี้ตำรวจไซเบอร์เขาแบบ พูดคุยกับเราเรายินดีไหม
ให้ข้อมูล
ให้ข้อมูล
หนูคุยมาตลอดเลยตำรวจไซเบอร์เนี่ย หนูคุยของหนูมาตลอดแต่ว่าเขายังไม่มีอำนาจหน้าที่ที่จะทำได้ก็เพียงเท่านั้นเองค่ะ
ต้อง
คือตอนนี้
เพราะว่ามีคนร้อง
มีคนไปแจ้ง
รอผู้เสียหายหรือรอทางญาติของโมไปแจ้งความใช่ไหมคะ
ทุกข์
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ม
ตอนนี้ใครีทำใครที่ทำได้
มันก็เกินอำนาจหน้าที่เขาพี่ก็ต้องเข้าใจตำรวจ
ใครมีอำนาจ
ทางตำรวจไซเบอร์ด้วย
ในการไปร้องทุกข์ตรงนี้ได้คะโมคุณ
ทำหน้าทางทำได้
ครอบครัว
เจ้าหน้าที่บอก
ครอบครัวเหรอคะ
ครอบครัว
ใช่ค่ะ
พี่ขออีกคำถามหนึ่งเนาะ
ได้
หนูพอรู้ไหมว่าโทรศัพท์
อันนี้คือตอบเยอะมากเลย
ไม่โทรศัพท์มือถือโมอยู่กับใครเนี่ยค่ะตอนเนี้ยตอบเท่าที่ตอบได้
ตอบไม่ได้จริงๆค่ะขอโทษด้วยค่ะ
แต่หนูรู้
โมแต่โมรู้ไหมว่าโทรศัพท์มันไปอยู่กับคนคนนั้นได้ยังไง
รอให้พวกเขาออกมาบอกเองดีกว่าเพราะว่าหลายๆอย่างตอนนี้ก็พูดกันเองออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะอะนะคะ
แสดงว่าจะมีทางฝ่ายที่ได้รับมือถือไปออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนเหรอครับโม
แสดงว่าตอนนี้
หนูไม่แน่ใจว่าเขาจะออกมาหรือไม่ออกมาแต่ว่า ใครที่ หนูไม่รู้ว่าใครที่เอาโทรศัพท์ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเขาน่าจะเป็นคนพูดกันออกมาเอง ซึ่งตอนนี้ก็ มีการพูดแล้วนี่คะไม่ใช่หรอคะ
เอาล่ะ
เห็นตอนนี้ทาง
ก็โยงตามข่าวเนาะเออว่ากันตามข่าว
ให้พวกพี่ไปย้อนดูเองแต่หนูว่าเขาพูดกันแล้วนะคะ
แสดงว่า ถ้าไม่มีใครร้องทุกข์ถ้าคุณแม่ไม่ทำอะไรค่ะเรื่องนี้ก็จะจบไปแบบนี้เหรอคะโมเราคิดว่ายังไงเอ่ย
ตอนนี้หนู ขอทางนั้นแค่ว่าวันนี้มันเป็นวันของพี่จริงๆเราอยากส่งพี่จริงๆแล้วเดี๋ยวเสร็จงาน
อ่า
เราค่อยขอคอนแทคเขาไปใหม่ค่ะ
โอเค
พี่โมคะ
อ่ะ
ไอพวกภาพคลิปต่างๆที่เขาส่งมาเนี่ยมันพอจะมีอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีได้ไหมอ่ะ
มันจะคลี่คลายได้มากขึ้น
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอะคะ
ไม่เกี่ยว ต่อให้อยู่ในคดีก็เบามากเอาผิดใครไม่ได้อยู่ดีค่ะ